ท่านนายพลคนขอนแก่นหรือว่าพี่พลของผมนั่นเองนะครับ จากเมื่อสิบปีที่แล้วเราได้สร้างความร่ำรวยกันขึ้นมาด้วยการจำหน่ายสินค้าตัว Genifood ครับทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ ยั่งยืนครับทุกวันนี้ผมก็ยังจำหน่ายอยู่นะครับแต่พี่พลไม่ได้จำหน่ายแล้วเนาะเพราะว่าถ้าพี่พลมี มีธุรกิจอื่นครับที่ดีกว่าแต่ว่าธุรกิจที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ของผมเองก็ก็ยังทำอยู่ก็ยังจำหน่ายอยู่ก็ถือว่าทำกันยาวนานเลยทีเดียวสิบกว่าปีมาแล้วครับ อันนี้ผมก็ได้เจอโอกาสทางธุรกิจใหม่ก็คือ ส่วนของเหรียญ ULTRON นะครับธุรกิจใหม่ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีครับที่พี่พลได้นำเหรียญ ULTRON ซึ่งเป็นบล็อกเชน Layer One เนี่ยเข้ามาให้คนไทยได้ถือครองนะครับ เพราะว่าเราพลาดโอกาสมาหลายครั้งแล้วครับจากเหรียญที่มีบล็อกเชน Layer One อย่าง Ethereum เองอย่าง Bitcoin เองครับจากราคา เหมือนกับ ULTRON ในปัจจุบันนี้ครับก็ไม่เกินสิบบาทก็ตอนนี้ก็ราคา ก็ขึ้นไปแตะอยู่ที่เอ่อ Bitcoin ก็แปดแสนแล้วครับ Ethereum ก็นี้ก็ จะขึ้นไปที่ห้าหมื่นแปดนะครับก็ตอนนี้ก็ราคานี้ในตลาดก็ ถ้าเราถือไว้ตอนนั้นนะแค่พัน ULTRON พันเอ่อ Ethereum หรือว่าหมื่น Ethereum เนี่ยก็จะกลายเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวแต่ก็โอกาสนั้นมันได้ผ่านไปแล้วแต่เรากลับว่าเราโชคดีครับที่เราได้โอกาสใหม่ที่ ULTRON กำลังเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ผมก็จะเก็บให้มากที่สุดครับเพราะว่านี่คือโอกาสทองของผมนะครับ ทุกท่านในที่นี้คงเห็นเหมือนผมนะแต่ว่าผมเห็นแล้วผมก็ทำกันอยู่ทุกวันก็ตอนนี้ผมก็ใช้เงินเย็นๆของผมมาเก็บเหรียญ ULTRON อยู่ทุกวันเพราะนี่คือโอกาสทองของผมในการที่จะสร้างผมเป็นเศรษฐีรอบใหม่ในรอบนี้แล้วญาติพี่น้องของผมคนที่ผมรักผมก็ เปิดโอกาสผมก็เชิญเข้ามาครับซื้อกันถือเหรียญเอาไว้ครับ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย เนี่ยนะครับก็ถือว่าเอาตามกำลังที่มีครับ ถ้าเกิด เหรียญของเรานะขึ้นไปราคาเหมือน Ethereum ปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็จะลืมตาอ้าปากได้กันทุกคนเลยทีเดียวครับก็ถือว่าเป็นโอกาสทองเลยเพราะ เราก็ผ่านโอกาสทองมาหลายๆครั้งแล้วนะแต่เราก็ไม่ได้จะจับต้องตอนนี้เราก็จับต้องให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ตอนนี้ก็เหรียญ ULTRON ของเราเป็นเหรียญต้นน้ำครับเปิดมาทั้งหมดเจ็ดเดือนนะครับอันนี้จะเข้าเดือนที่แปดครับถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับท่านนายพลท่านนายพลเอาเข้าเมืองเมืองไทยนี่เข้าเข้าเดือนที่สี่ครับก็ถือว่าช่วงต้นๆนั่นเองนะครับ วันนี้ ULTRON หนึ่ง ULTRON ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสามเจ็ดเก้า ครับหนึ่งดอลลาร์เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเก้า ครับหนึ่ง ULTRON ก็คือเป็นเงินไทยอยู่ที่ สองบาทห้าสิบหกสตางค์นั่นเองครับก็เกิดการ sideway นะครับ เพื่อสะสมกำลังเพื่อวิ่งขึ้นไปนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ผมก็แต่เช้าแล้วผมก็นั่งดูส่วนของ transaction ครับเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเพราะว่า transaction จะเยอะมากเลยครับบางท่านบางครั้งเนี่ย หนึ่งวิเนี่ยครับวิ่งไป สามถึงสี่ ครั้งบางทีก็มองไม่ทันเลยนะขึ้นแบบพืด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 เลยเร็วมากเลยครับผมก็เลยนั่งดูอยู่ก็ถือว่า transaction นี่ก็จะเป็นตัวหนึ่งครับที่จะเป็นตัวอ่า เช็คการทำธุรกรรมของเหรียญซึ่งเราสามารถดูได้แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะให้ทุกคนดูได้ตลอดนะครับ ผ่าน ultron foundation นะครับ ตอนนี้สมาชิกทั้งหมดของ ของ MAVIE ครับซึ่งทำการตลาดให้ ULTRON อยู่มีทำกันทั่วโลก ตอนนี้ตัวเลขก็ขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องจำนวน Account จะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสาม Account ทั่วโลกครับ ก็ถือว่า เติบโตขึ้นมากเลยทีเดียวใช้เวลาแค่ เจ็ด เดือนนะครับ ปริมาณซื้อขายตลาด Exchange นะครับข้างด้านนอก อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ดอลลาร์ครับ ก็ตกเป็นเงินไทยก็ตอนนี้ก็ ยี่สิบ กว่าล้านไปแล้วครับ อันดับ สองหมื่นสองพัน ในตาราง CoinMarket ใน CoinMarketCap ของเราขึ้นมาอยู่อันดับที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า ถือว่าตัวเลขที่สูงเลยทีเดียวใช้เวลา เจ็ด เดือนขึ้นมาอันดับที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับ ครับตอนนี้ตัวเลขบล็อกเชนนะขยับตัวจากอันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ด เดือน เราขึ้นมาอันดับที่ สิบสาม วันนี้ก็อันดับที่ สิบสาม แล้วต้องขอปรบมือด้วยนะครับ เพราะเมื่อวันก่อนอันดับ สิบสี่ วันนี้ก็ สิบสาม ตัวเลข staking อยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม สองร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ตัวเลขที่สูงเลยทีเดียว ซึ่งก็ตามหลังอันดับที่ สิบสอง อันดับที่ สิบเอ็ด ไม่มากแล้วครับ เพราะตัวเลขระดับ สองร้อย กว่าล้านตามกันนิดหน่อย อนาคตของเราก็จะ ก็จะขึ้นขยับอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะแซงขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าตัวเลข staking เนี่ยจะสูงเลยทีเดียวครับ ตัวเลขอันดับเนี่ยจะมีความสำคัญมากเลยทีเดียว เพราะว่า เอ่อ นักลงทุน investor ธนาคารกองทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะมองตัวเลข staking ถ้าอันดับของเราขึ้นอันดับ สิบ ขึ้นไปตัวเลขระดับหนึ่งระดับ สิบ ก็คือตัวเลขตัวเดียวเนี่ยครับ ยอด volume จะเข้ามามากเลยทีเดียวครับ อันนี้ขนาดเราอันดับที่ สิบสาม ยอดตัวตัวเลข volume ก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วครับ คุณก็จะหันมา staking มากขึ้นนะครับ ครับผมการเข้ามา staking เนี่ยครับก็ต้องเข้ามาผ่านระบบ MAVIE นะครับ ระบบ Network ครับนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะทำการตลาดได้ ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าคนสนใจที่ทำทำ staking ครับมันก็ตัวเลขก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ตอนนี้ของเรา ครับปีนี้ ตาม roadmap ครับเราก็อยู่ใน Exchange ใหญ่ๆครับหลายๆ Exchange ตอนนี้เริ่มดีลเข้ามาแล้ว แล้วก็อยู่ใน list ด้วย ตอนนี้ที่มีอยู่แล้วก็คือ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เพิ่งเข้ามาเป็นกระดานเทรดนะครับ ก็ถือว่าพอ เอ็กซ์ ที เปิดเข้าขึ้นมาก็ตัวเลขขึ้นมาทันทีเกือบเท่าตัวเลยทีเดียว แล้วก็ ซูเปอร์ อี เอ็กซ์ ดอท คอม ตอนนี้ก็ทำการเทรดอยู่ครับ แล้วก็ PancakeSwap นะครับ แล้วก็ ดี อี เอ็กซ์ ทู ครับ มีหลายกระดานนะ แล้วก็ตอนนี้ที่อยู่ใน list ก็คือ Coinbase ของอเมริกา วันนี้ต้อง ULTRON เราอยู่ใน list แล้ว แล้วก็ Binance ก็อยู่ใน list แล้วครับ ตอนนี้ก็ ทางทาง Exchange ใหญ่ๆก็รอดู volume ครับ รอ volume แล้วก็จำนวนสมาชิกครับ แต่แน่นอนของเราเข้าแน่นอนเพราะว่า มีแต่ผลไปผลได้ผลได้ต่อต่อ X ต่อบล็อกต่อ Exchange นั้น เพราะว่า Exchange เนี่ยถ้ามีเหรียญของเราอยู่ข้างใน ในกระดานเทรดจริงๆเนี่ย เมื่อมีการเทรดเนี่ย Exchange ก็ได้ส่วนของ ส่วนของอ่า ทันค่าคอมมิชชั่นนะค่าคอมมิชชั่นจากการเทรดยังไงเขาก็ต้องเข้าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่เข้าตอนนี้เท่านั้นเอง เราก็โชคดีที่ยังไม่เข้านะ ถ้าเข้าตัวเลขสองบาทหกสิบตังค์นี่จะไม่อยู่นะ จะวิ่งขึ้นไปทันทีเลยนะแล้วก็จะสูงด้วยครับ ก็ถือว่าอย่าเพิ่งเข้าแล้วกันนะ ถ้าเป็นผมนะผมบอกเองว่าอย่าเพิ่งเข้า เพราะว่าผมก็ยังเก็บเหรียญอยู่อย่างต่อเนื่องให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ ดี อี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Binance ครับ เป็น Decentralized Exchange นะครับ ก็คือ Exchange ที่ไม่ต้องมีใครมาดู ไม่ต้องมีใครมาดูแล เป็น Exchange กระจายศูนย์ครับ เป็นระบบ อัตโนมัติทั้งหมดเลย เมื่อเรามีการโอนเหรียญ ซื้อขายผ่านกระดาน ดี อี เอ็กซ์ ทุกอย่างจะเป็นออโต้หมดเลย ไม่ต้องมีใครมาดูแลครับ ระบบ ระบบต่อไปคือระบบ Decentralized เนี่ยจะเป็นระบบที่ถาวรและยั่งยืนเนี่ยครับ เพราะว่าเป็นระบบกระจายศูนย์ก็คือไม่มีแฮกเกอร์มาเจาะได้ กระเป๋าตังของทุกท่านที่ถือ ULTRON อยู่ ก็คือ node ในการที่จะ เป็นความรักษาการรักษาความปลอดภัยของระบบนะครับ ตอนนี้ทุกท่านเนี่ยถือว่ามีเครื่องขุดเหรียญอยู่ในกระเป๋าตังของท่านนั่นเองนะฮะนี่คือ Decentralized นะฮะ โอเคครับ ครับวันนี้ก็มีข่าว ใหญ่ๆอยู่หลายข่าวนะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็ ตอนนี้ครับผลการวิเคราะห์นะครับของ ของสยามบล็อกเชนนะครับ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีผมก็จะติดตามอยู่ตลอดนะครับ ผลสำรวจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของชาวอเมริกันนะตอนนี้ครับ นะครับ ถือครองเหรียญนะครับ ถือครองเหรียญที่เป็นกลุ่มของคริปโตเคอเรนซีนะวิเคราะห์ด้วย Coinbase นะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ประชาประชากรประมาณ ห้าสิบสอง ล้าน ตอนนี้ถือสกุลเงินดิจิตอลอยู่นะครับ แล้วก็ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบห้า ล้านเนี่ยสนใจที่จะจะถือคริปโตเคอเรนซีครับ เพราะว่าเขาไม่ขาดความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าประเทศใหญ่ๆเนี่ยก็จะถือคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เงิน fiat เนี่ยครับมีการผลิตอันออกมาอย่างมากมายครับ เพราะว่า อ่า ไม่ไม่มี ไม่มีอัตราขั้นต่ำนะ แต่ว่ามีการผลิตอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เงินดอลลาร์ไม่ต้องใช้ทองคำค้ำประกันมานานแล้วเนาะ ตั้งแต่สมัยรัฐมนตรียุคหนึ่งครับ ยกเลิกทองคำเป็นตัวค้ำประกัน ตอนนี้ธนาคารต่างๆก็ผลิตเงินออกมากันมากมายทีเดียว อยากผลิตก็เท่าไหร่ก็ผลิตออกมาได้เลย เพราะไม่ต้องใช้เงินค้ำประกัน สังเกตว่าเงินเฟ้อตอนนี้สูงมากเลยของอเมริกานะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเงินเฟ้อสูงสูงมากเลย ตอนนี้ เฟดก็วิธีกำลังหาวิธีการแก้ลดเงินเฟ้อก็คือขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองนะฮะ ขึ้นดอกเบี้ย พอขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยครับ ก็จะ ก็จะควบคุมเงินเฟ้อ แต่สุดท้ายก็ก็เราก็ต้องดูกันไปแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้ทิศทางในการเติบโตของคริปโตเคอเรนซีเราถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็คือช่วงขาขึ้นนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าวันนี้ บิตคอยน์ เนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น ครับ เมื่อเดือนที่แล้ว บิตคอยน์ จะอยู่ที่ราคา หกแสน ครับ ขึ้นมาอยู่ที่ สองแสน กว่าต่อหนึ่ง บิตคอยน์ Ethereum อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดหมื่น นะ ราคาณตอนนี้ครับ จาก จาก สี่หมื่น กว่าก็ขึ้นมา ห้าหมื่นเจ็ดหมื่น ก็ถือว่าเป็นช่วงของคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับ ครับ แล้วก็ ส่วนของทองคำก็มีการขยับขึ้นครับเมื่อคืนก็ขึ้นมาครับ ก็ราคาขยับวันนี้ก็ราคาทองคำก็จะขยับขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนเงินดอลลาร์ก็ยังอ่อนอยู่เพราะว่าภาวะของเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะให้ดูว่าเหรียญของ Ethereum ตอนนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ครับ ทีมในการพัฒนา Ethereum เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว ตอนนี้มาอยู่ที่ Ultron นะครับ สี่สิบ กว่าท่านที่ประเทศดูไบกำลังเร่งพัฒนา Ultron ให้เหนือกว่า Ethereum ครับ ตอนนี้ราคาของเราณปัจจุบันอยู่ที่ สองบาทห้าสิบแปด สตางค์นะครับ ครับผม ครับโอเค ถือว่าเป็นโอกาสทองนะครับ ถ้าราคาของเราไต่ไปที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยครับ ทุกคนในที่นี้ก็จะกลายเป็นเศรษฐีนั่นเองนะครับ เหมือนกับคนนี้ครับ ครับ อเล็กซิสครับเป็น เป็นคนที่รวยมากเลยตอนนี้ครับ เป็นดูแลเป็นประธานผู้ร่วมก่อตั้งและประธานของบริษัท Reddit ครับ ตอนนั้นเมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับ อเล็กซิสเนี่ยครับซื้อ Ethereum อยู่ที่ ห้าหมื่น Ethereum ครับ เก็บไว้ในกระเป๋าครับ ในราคา Ethereum ละ สิบ บาทครับ Ethereum ละ สิบ บาทนะ ตอนนี้ของถ้าเราซื้อ ห้าหมื่น ของเรา Ultron ก็อยู่ที่ สองบาทห้าสิบ เดี๋ยวตัวอย่างนะ แต่นี่เขาเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะ ราคาผ่านไปแล้วกลับไปไม่ได้แล้ว แต่ของเรายังจับต้องได้อยู่นะ ฟังดูดีๆเนาะ หลังจากนั้นครับ ช่วงก่อนพีค สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ Ethereum ราคาสูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น Ethereum ถ้า Reddit นะครับ เอา Ethereum บางส่วนเอาไปขายในราคา แสนแปด เนี่ยครับ Reddit เอ่อ Alexis จะมีทรัพย์สินประมาณแสนกว่าล้านเลยทีเดียวครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้ราคาปัจจุบันจะลงจะย่อมีการย่อลงมาเพื่อขึ้นต่อเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ถ้าเรา ห้าหมื่นเจ็ดพัน คูณด้วย ห้าหมื่น ในราคาปัจจุบันนะ Reddit ก็จะมีทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณหลักพันล้านเลยทีเดียวครับ นะครับ นี่คือสิ่งที่จะผมอยากจะทำให้เห็นว่าเรากำลังจับเหรียญในราคาต้นน้ำอยู่ที่ สองบาทห้าสิบหก ตังค์นะครับ ครับ โอกาสเนี่ยมันก็ไม่ได้มาบ่อยๆเนาะเราคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เนี่ยจะพลาดโอกาสในการถือครองเหรียญต้นน้ำครับ ก็คือพลาดโอกาสในการถือครองเหรียญ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกนี้เลยนะครับ พลาดโอกาสนี้รวมถึงตัวผมด้วย เพราะผมไม่ได้ถือเหรียญไว้เลย เพราะว่าไม่มีใครมาบอกผมให้ผมถือ ตอนนั้นเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย Ethereum แล้วก็ราคาเดียวกับเราเนี่ยครับ อยู่ที่ สองบาทห้าสิบหก หรือว่าบาทกว่า สาม บาทเนี่ยครับ ราคาเดียวกับเรา ถึงแม้ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ถืออยู่ดี เพราะว่าไม่มีใครบอกให้เราถือ ถึงแม้แต่ ห้า ปีที่แล้วก็ ก็เองก็ดี ราคา Ethereum อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะ ขึ้นมาเรื่อยๆ ที่ หนึ่งร้อย บาท ผมก็ไม่ได้ถืออยู่ดี เพราะว่าไม่มีใครบอกให้เราถือ ตอนนี้ราคา Ethereum อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน วันนี้ครับเราโชคดีที่พี่พลคนขอนแก่นนะ นำ นำสิ่งดีๆมาให้ประเทศไทย มาให้คนไทย มาให้ผมนะ มาให้ทุกท่านในที่นี้ ได้ถือเหรียญต้นน้ำครับ ในราคา สองบาทห้าสิบหก ตังค์นะครับ ด้วยโปรเจกต์ต่างๆ ที่เราจะเหนือกว่า Ethereum ครับ ผมเชื่อว่าราคาของเราจะสูงกว่า Ethereum แน่นอนนะฮะเรามาดูโปรเจกต์นั้นกันนะครับ โปรเจกต์นั้นนะครับ ครับโปรเจกต์นั้นก็คือภายในปีนี้ครับเรามี plan ครับ ก็คือเราทำแล้วนะฮะยอดก็มาแล้วครับ เราตั้งเป้าไว้ที่ปีนี้ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ล้านนะครับ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ทั่วโลกครับ แล้วก็ DApp ครับเราจะต้องทำให้ได้ที่ หนึ่งร้อย DApp ครับ แล้วจำนวน member จะอยู่ที่ ห้า ล้าน user ภายในปีนี้ ราคาของเราเป้าหมายจะอยู่ที่เหรียญละ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ ที่เราส่วนที่บอกว่าเราจะเหนือกว่านะคู่แข่งส่วนอื่นเนี่ย ก็คือเรามีส่วนของ D application ครับ ซึ่งตัวอื่นเนี่ยในตลาดเนี่ยจะไม่มี D application นะครับ DApp ก็คือ application นั่นเองครับ ครับ application เรากำลังเร่งพัฒนาอย่างหนักครับ เพื่อให้เราเหนือกว่า ตอนนี้เราเหนือกว่ามากมายครับในเชิงของ ที่สำคัญเลยในเชิงของการโอนเนี่ยครับโอนเหรียญ Ethereum เนี่ยครับโอนเหรียญหนึ่งนาทีได้ประมาณ ยี่สิบ ครั้ง แต่ ULTRON ของเราเป็นบล็อกเชนที่เร็วที่สุดในโลกครับโอนเหรียญหนึ่งนาทีจะได้ถึง สองแสน ครั้งเลยครับ อันนี้คือความที่เราเหนือกว่าในข้อแรก ข้อที่สองครับ Native App เนี่ยของ Ethereum ไม่มีไม่มี Native App Native App ก็คือแอปพลิเคชันที่จะพ่วงอยู่เนี่ยไม่มีครับ แต่ว่ามีข่าว สองสาม วันนี้ครับ Ethereum ก็พยายามพัฒนาอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าทาง ซี อี โอ ของ Ethereum ครับ Vitalik นะครับ
นะครับ
ไปกินไปกินชาครับ เสร็จแล้วก็ใช้ Ethereum จ่ายเป็นชานะแสดงว่าเขาก็มีการพัฒนาอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเห็นข่าวมาท่านอาจารย์ปีเตอร์ส่งมาในกลุ่ม ก็ก็ถือว่าเขาก็พัฒนา แต่เราจะเหนือกว่า เพราะหนึ่ง transaction เราสูงกว่าเร็วกว่าแน่นอน สองคือแอปพลิเคชันที่เรากำลังดิวทำอยู่เนี่ยครับ ให้เสร็จภายในปีนี้ที่ หนึ่งร้อย แอปเนี่ยครับ คือเป็นตัวพลิกโฉมวงการปฏิวัติอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีเลยด้วยเหรียญของ ULTRON ครับ แอปพลิเคชันเนี่ยก็คือ DApp ถ้าเรามองเป็นภาษาชาวบ้านก็คือแอปพลิเคชันที่เราใช้กันอยู่เนี่ย Line Man Lalamove Lazada Shopee อันนั้นคือแอปพลิเคชันที่มีคนเป็นเจ้าของ แต่แอปรุ่นใหม่ต่อไปจะเป็น DApp ก็คือ Decentralized App แอปที่มีไม่มีเป็นเจ้าของไม่ต้องมารอ ถ้าเรามีการจ่ายกาแฟเราถือ เราถือ ULTRON ไปครับเราจะกินกาแฟครับเราก็มี DApp อยู่เราก็จ่ายค่ากาแฟได้เลยเนี่ยคือแอป D application ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของก็คือ เราจ่ายเสร็จก็ทำธุรกรรมสำเร็จเลยด้วยระบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่เหนือกว่าเพราะว่า ULTRON ของเรากำลังจะกลายเป็นเหรียญที่กินได้ครับ ด้วยระบบ D application ครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ เร็วๆนี้ครับอนาคตภูตลินคาเฟ่นะครับ ครับมีเครื่องรับเหรียญอยู่ครับเป็นเครื่องรับนะอยู่ที่ภูตลินคาเฟ่ผมจะกินกาแฟผมก็ใช้เหรียญ ULTRON ของผมเนี่ยจ่ายค่ากาแฟแบบนี้นะตอนนี้ DApp อีกหลายตัวน่าสนใจทีเดียวก็คือ DApp ส่วนของพวกบัตรเครดิตแล้วพวกบัตรเดบิต เราสามารถโอน ULTRON ไป DApp ตัวนี้เสร็จแล้วก็ใช้บัตรเครดิตและเดบิตเนี่ยสำหรับการซื้อสินค้าภายในประเทศนี้ได้ทุกอย่างเลย cover ทั้งหมดที่รับบัตรครับหรือว่า อ่า ดี แอป ต่างๆที่จะออกมาเนี่ยก็จะควบคุมทั่วโลกเลยครับ เพราะว่าตอนนี้แผนแผนแรกใน roadmap ปีนี้ก็คือ อ่าวิธีการออกเหรียญของ ULTRON ถือว่าฉลาดที่สุดในโลก เพราะว่าเราไม่ได้ออกในกระดานเทรดขนาดใหญ่ เพราะว่าออกในกระดานเทรดวาฬจะเข้ามาซื้อและทุบตลาด มันเป็นความที่ไม่ยั่งยืน ทาง ULTRON ก็เลยใช้ MAVIE นะครับทำตลาดครับผ่าน ผ่านผู้คนทั่วโลกตอนนี้กำลังถือเหรียญกันอยู่มากมาย หนึ่งร้อยสิบ ประเทศกำลังถือเหรียญกันอยู่ แล้วปล่อย ดี แอป ออกมานะครับ พอ ดี แอป ออกมาแล้วเกิดการใช้งานได้จริงนะครับ transaction ก็จะเกิดมากเลยทีเดียวเหมือนที่ให้ผมเปิดผมเปิดดูตอนเริ่มต้นที่ อ่าขึ้น สี่ ล้านกว่านั่นคือส่วนของ transaction เนี่ยจะสูงมากเลยทีเดียว อันนี้คือ transaction จะสูงครับ เพราะนั้นดูไบก็จะกลายเป็นมหาอำนาจของโลกเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็กลายเป็นเศรษฐีตัวจริงนะเพราะ transaction ที่มีการใช้จริงทั่วโลกเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างมากมาย หนึ่งนาทีก็ สองแสน ครั้งนะฮะ ถ้าหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง หกสิบ คูณเข้าไป ถ้าหนึ่งวันละคูณเข้าไป transaction จะสูงมากเลยนะ ซึ่งจะเป็นรายได้ของทางดูไบ เราได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งก็คือเหรียญเราจะมีความต้องการที่สูงมากเลยทีเดียวครับ เพราะคนต้องการจะใช้เหรียญครับมูลค่าของเราจะสูง จะสูงเท่าไหร่นั้นนะครับผมขอบอกว่าเกินคำบรรยายเลย แต่ตอนนี้โอกาสทองของทุกท่านเลยที่จะได้เก็บเหรียญในราคาต้นน้ำนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีที่สุดเลยตอนตอนนี้ซึ่งเราจะเหนือกว่า ครับเรากำลังทำอยู่นะครับ หลังจากตอนนี้งานแกรนด์ดูไบจะเริ่มต้นวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม นี้ที่ดูไบท่านนายพลคนขอนแก่นครับ ท่านผู้นำในที่นี้และรวมถึงตัวผมด้วยก็จะไปงาน Grand Opening หนึ่งร้อยสิบ ประเทศเราจะมาเจอกันที่นี่ครับ พองาน Grand Opening รอบแรกเกิดนี่ ผมคิดผม มุมมองของผมส่วนตัวผมคิดว่ายอดตัวเลข Account ทั่วโลกนี้จะสูงขึ้นมากกว่านี้แน่นอน เพราะว่าทุกคนมั่นใจ ผมก็มั่นใจ ทุกคนมั่นใจ ทั่ว หนึ่งร้อยสิบ ประเทศทำกันทั่วโลกมั่นใจ ตัวเลขของเราจะสูงขึ้นแน่นอนจำนวนเหรียญราคาของเราก็จะวิ่งขึ้นไปมากมายเลยทีเดียว แล้วก็ช่วงเดือนมิถุนายนเราก็จะเกิดการ halving ด้วย พอเกิดการ halving เนี่ยราคาของเหรียญก็จะขึ้นเหมือนกันครับ รวมถึงการเข้า exchange ขนาดใหญ่ราคาของเหรียญก็วิ่งเหมือนกัน ตอนนี้องค์ประกอบในการที่เหรียญจะวิ่งนี่มีมากมายรออยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าผมเนี่ยจะเก็บเหรียญได้มากขนาดไหนนะนี่คือ ตัวผมเอง แล้วก็ทุกท่านในที่นี้เนาะว่าจะต้องการความร่ำรวยขนาดไหนก็เอาเงินเย็นๆมาเก็บไว้ ผมก็เก็บกันอยู่ทุกวันครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นโอกาสทองของเราเพราะเรากำลังอยู่ในจุดเขียวก็คือขาขึ้นของคริปโตเคอเรนซีรอบใหม่ เพิ่งขึ้นมาใช้เวลาแค่แปด แปดสัปดาห์ ก็คือใช้เวลาสองเดือนเต็ม คือวันนี้เดือนสองเดือนเต็ม เป็นช่วงขาขึ้นรอบใหม่คือจุดเขียว ช่วงนั้นนะ Ethereum จะอยู่ที่ สี่หมื่นกว่าบาท ตอนนี้ก็ขึ้นมา เกือบจะ แปดหมื่น แล้ว ห้าหมื่นเจ็ดพัน เกือบ แปดหมื่น แล้ว บิตคอยน์ช่วงกำลังขึ้นขาขึ้นรอบใหม่เมื่อสองเดือนที่แล้วครับ อยู่ที่ประมาณ หกแสน ครับ ตอนนี้ก็ แปดแสน แล้ว ขาขึ้นรอบใหม่นี้บิตคอยน์จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญต่อหนึ่ง หนึ่งบิตคอยน์ก็เป็นเงินไทยประมาณ แปด ล้านถึง สิบ ล้านต่อบิตคอยน์เลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะเอาเงิน ห้าแปดแสน มาซื้อบิตคอยน์หนึ่งเหรียญเนี่ยก็ ก็มันก็ใช้เงินเยอะนะนะ แต่แล้วเราถือ ULTRON ในราคาสองบาทห้าสิบตังค์เนี่ย ถ้าเอาแปดแสนมาถือเนี่ย โอ้โห เราจะได้ ULTRON ถึงสี่แสน เกือบสามแสน เกือบสี่แสนเลยทีเดียว ถ้าสี่แสนตรงนั้นเนี่ยครับ ครับขึ้นไปแค่สามร้อยห้าสิบนะ แล้วลองคูณดูว่าจะเป็นเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะ ถ้าเราเอาสี่แสน ULTRON เนาะ คูณด้วยสามร้อยห้าสิบ แผนเป้าหมายปีนี้ เราก็จะมีทรัพย์สินกันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเลยทีเดียว เนี่ยคือคือโอกาสทองที่ผมบอกว่าเรากำลังอยู่ในจุดขาขึ้นรอบใหม่นั่นเองครับ โอเคครับ วันนี้ก็เราออฟฟิศเราอยู่ที่ดูไบนะฮะ เราก็จะไปที่นี่กันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน พบกับความสำเร็จในทุกๆวันเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตรายงานข่าวเช้านี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณโค้ชอูเทนตา มากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันค่ะ